สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง mylifejourney อีกครั้งนะคะ ก็วันนี้ค่ะจะมาแต่งหน้าโทนสีชมพู นะคะสำหรับคนที่ผิวเข้มนะคะสำหรับใครที่กังวลว่าแบบเป็นสาวผิวเข้มจะแต่งหน้าโทนสีชมพูได้ไหมนะคะ วันนี้มาลองดูกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนลุคสีชมพูชมพูเลยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะทุกคน เอาละค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะทุกคนก็คือเริ่มต้นจากการลงรองพื้นนะคะ ก็คืออันเนี้ยเราจะใช้เป็นตัวศรีจันทร์ Enchanted นะคะCover Perfect Foundation นะคะจะเป็นตัวนี้ค่ะของศรีจันทร์นะคะ ก็คืออันนี้เราใช้เบอร์ 140 นะคะ เป็นเบอร์ Honey ค่ะ ซึ่งจะเป็นตัว base นะคะลง ให้มันเท่ากับสีผิวเรานะคะก็คือนี่นะคะเราก็ จะมีเป็นตัวศรีจันทร์นะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นศรีจันทร์ Enchanted Cover Perfect Foundation นะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นสี 110 นะคะ อันนี้ก็คือจะใช้คู่กัน นะคะ แต่ว่าตัวนี้คือเราจะใช้แค่เฉพาะตรง นี้นะคะ เพื่อที่จะให้หน้ามันดูมีมิติแล้วก็ดูสว่างขึ้นนั่นเองนะคะทุกคน ก็ เริ่มเลยนะคะ เริ่มต้นด้วยการลงรองพื้นนะคะทุกคน ก็เป็นตัวนี้ ก็อย่างใครนะคะที่มีปัญหาสิวคล้ายๆน้ำฝนนะคะ ก็คือเนี้ยเราจะเป็นสิวเยอะมากนะคะ แล้วก็ตอนนี้คือมีรอยแผลเป็นเยอะมากเลยนะคะ ก็คือเนี้ยจะต้องค่อยๆนะคะ ลงรองพื้นนะคะ เพื่อที่จะให้หน้าเราเนี่ยค่ะมันปกปิดได้มากขึ้นนะคะ แต่คือหากถ้าใครแบบผิวเนียนอยู่แล้วหน้าใสอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือลงรองพื้นนิดเดียวก็พอนะคะ แต่สำหรับเราก็คือเราจะต้อง ลงรองพื้นค่อนข้างเยอะค่ะ เพื่อที่จะปกปิดตัว ริ้วรอยนะคะ รอยสิว รอยแผลเป็นต่างๆนะคะ ก็คือ สำหรับใครมีปัญหานี้ก็คือเทคนิคเลยค่ะ แนะนำเลยก็คือค่อยๆนะคะวอร์มครีมไปเรื่อยๆ ใช้มือค่ะ ก็คือทาลงไปเรื่อยๆนะคะ เกลี่ยไปเรื่อยๆ ให้แบบมันเรียบเนียนเข้ากับผิวเราให้มากที่สุดนะคะ ลงรองพื้นให้ทั่วนะคะทุกคนก็คือ ทั้งคือโดยเฉพาะเราใส่เสื้อที่มันเปิดตรงนี้ค่ะก็คือแนะนำเลยว่า ให้ทารองพื้นให้ทั่วนะคะยิ่งของเราอะค่ะคือตรงนี้ค่ะจะมีเป็นรอยสิวบ้างนะคะตรงช่วงแบบคอ นะคะแล้วก็แบบตรงหน้าอกนะคะทุกคนก็คือค่อยๆทารองพื้นไปให้ทั่วนะคะ ก็สำหรับที่ใคร ไม่มีปัญหาในเรื่องของปัญหาสิวริ้วรอยหรือว่ารอยแผลเป็นต่างๆนะคะก็คือสามารถที่จะทา ให้มันทั่วเหมือนกันนะคะเพราะว่าคือมันจะช่วยทำให้เวลาเราแต่งหน้าแล้วคือมันกลืนแล้วก็คือคอกับหน้าก็คือสีเท่ากันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือในส่วนของบริเวณคอค่ะก็คือมันจะช่วยให้เวลาแบบคนมองเงี้ยค่ะคือผิวมันจะเรียบเนียนขึ้นนะคะแล้วก็ สำหรับใครที่มีปัญหาเหมือนกันก็คือค่อยๆลงรองพื้นลงไปนะคะแล้วก็ตรงนี้มันก็คือมันจะช่วยได้มากเลยค่ะตอนขั้นตอนการแต่งหน้าขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ตรงนี้ค่ะเรามีรอยแผลเป็นตรงนี้นะคะแล้วก็จะลงรองพื้น ลงไปนะคะทาให้ทั่วเลยค่ะทุกคน ก็เห็นไหมคะมันก็คือจะดูเรียบเนียนขึ้นนะคะตรงนี้คือมันจะ ช่วยได้เยอะมากเลยนะคะสำหรับตอนขั้นตอนการลงรองพื้นถ้าเราลงรองพื้นดีๆนะคะก็คือมันก็คือจะช่วยให้ผิวของเราค่ะดูเรียบเนียนขึ้นได้มากเลย นะคะ จริงๆก็คือทาตรงนี้ด้วยนะคะก็คือตรงหัวไหล่นิดๆหน่อยๆ เพื่อที่จะให้มันดูกลืนเข้าไป ทั้งหมดนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ นะคะแล้วก็ค่อยๆแตะตรงที่เราเป็นรอยแผลเป็นนะคะก็คือค่อยๆทับลงไปนะคะเพราะว่าส่วนตรงนี้คือเราจะต้องแบบ หรือว่าสำหรับใครนะคะก็คือสามารถใช้ตัวคอนซีลเลอร์ก็ได้นะคะแต่ของเราเนี่ยคือเราจะใช้เป็น รองพื้น แตะลงไปเลยนะคะ ก็คือทาให้ทั่ว นะคะ จะทาตรงบริเวณรอบดวงตาด้วยนะคะเวลาที่เราลงตัวอายแชโดว์มันจะได้ติดทนมากขึ้นนะคะทุกคน ค่อยๆทาลงไปค่ะ ทาให้ทั่วนะคะ ตรงไหล่ผมนะคะ ตรงด้านข้าง ตรงหูนะคะ ก็คือทาไป ให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีปัญหานะคะ ในส่วนของรอยแผลเป็นก็เนี่ยค่ะ ก็ตามนี้ค่ะ ทับไปนะคะ มีรอยตรงไหนก็คือแท็บตรงนั้นให้มัน เยอะขึ้นนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ คือเรารู้สึกว่าของศรีจันทร์นะคะ ตรงนี้มันจะช่วยทำให้ผิว ดูแบบเรียบเนียนขึ้น ดีนะคะ แล้วก็เนื้อครีมก็หอมดีค่ะทุกคน แล้วก็ค่อนข้างปกปิดได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ นะคะ แล้วก็ จะมาใช้ศรีจันทร์นะคะ Enchanted นะคะ Cover Perfect Foundation นะคะ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 110 นะคะ อันนี้ใช้นิดเดียวก็พอนะคะ ใช้แค่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็มีตรงนี้นิดหน่อย แล้วก็ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะทำให้หน้ามันดูสว่างกระจ่างใสขึ้นมานะคะ ก็คือเราจะใช้แค่ปั๊มเดียวนะคะทุกคน ก็คือจะใช้ประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ก็ ทาลงไปเลยนะคะ ก็ค่อยแตะลงไปนะคะ นี่ค่ะ ก็คือเราจะใช้ ทาให้ทั่วนะคะ ตรงนี้ นะคะ เห็นไหมคะ ก็คือมันจะทำให้มันดูกระจ่างขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าเรามีมิติมากขึ้นนะคะ สองด้านนี้จะเห็นถึงความแตกต่างเลยนะคะ ก็ลงไปเลยค่ะ เพราะเราก็ค่อยๆเกลี่ยนะคะ ให้เนื้อตัว foundation มันกลืนเข้าไป นะคะ แล้วก็ดูสิคะ หน้ามันจะ ขาวขึ้นมาทันทีเลย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย คือถ้าเราทำวิธีนี้ใช่ไหมคะ โดยเฉพาะเราเป็นคนผิวเข้มนะคะ ถ้าเราทำวิธีนี้มันจะทำให้หน้าเราดูมันสว่างขึ้นนะคะ แล้วก็ดูมีมิติมากขึ้น แต่ไม่ลอยไม่โบะนะคะ เพราะว่าแบบอย่างบางคนอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าแบบมีการใช้ตัวรองพื้นนะคะ ผิดเบอร์เนี่ย มันจะทำให้แบบหน้าเรามันจะลอย แล้วบางทีแบบถ้ายี่ห้อไหนเราแบบมันเกินกว่าสีผิวเราไปมากอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน มันก็คือจะทำให้เราหน้าเราแบบหน้าเทาอะค่ะทุกคน คือมันก็จะดูแบบ มันก็จะดูตลกตลกนิดนึงถูกไหมคะทุกคน แต่ถ้าเราใช้วิธีนี้คือหนึ่งมันจะช่วยทำให้แบบผิวเราดูขาวขึ้นนะคะ ดูกระจ่างใสขึ้น แต่ดูหน้าไม่ลอย เพราะว่าตัวเนี้ยคือเรายังใช้เบสที่เป็น รองพื้นที่เป็นสีผิวเราอยู่นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนก็จะได้แหละ ก็คือเราจะทาตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะทำให้หน้ามันดูแบบ มีมิติมากขึ้น แล้วก็ดู กระจ่างใสขึ้นนะคะทุกคน ก็เรียบร้อยนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราลงรองพื้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาใช้ตัว ครีมนะคะ เราจะใช้เป็นตัวครีมบลัชในวันนี้นะคะ เราจะใช้เป็น สี Love on Top นะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะทุกคน ก็คือจะเป็นของตัว 4U2 นะคะ ก็คือจะเป็น49ค่ะ อันนี้คือจะ ใช้ แตะนิดนึงนะคะ ตัว blush cream คือตรงนี้มันจะช่วยให้เวลาที่เราใช้ตัว blush ที่เป็นสีฝุ่นนะคะ เพื่อที่จะแต่งหน้าโทนสีชมพูเนี่ย ให้มันสีมัน ชัดขึ้น แล้วก็จะทำให้แบบมันก็เข้ากับผิวเราได้มากขึ้นด้วยนะคะ ก็เรา แตะลงไปเลยค่ะ แตะลงไปนิดเดียวก็พอนะคะทุกคน ก็คือใช้แค่ตรงนี้นะคะ ก็คือค่อยๆแตะลงไป เพราะว่าคือเดี๋ยวเราจะมาลงเป็น ตัว blush สีชมพูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้ ได้ละค่ะ คือตอนนี้เหมือนเราจะใช้ให้มันเป็นตัวเบสนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะทำให้แบบ มันเวลาเราลง blush มันจะได้ชัดมากขึ้นนะคะ เพราะว่าคือตรงนี้ คือเราเป็นคนผิวเข้มนะคะ ก็เลยจะต้องมีแบบใช้สี blush ให้มันทับลงมานิดนึง เพื่อที่จะ เวลาเรา blush on หรือว่าเราทาไฮไลท์อย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้แบบดูสีมันชัดขึ้นนะคะทุกคน แล้วก็นะคะก็จะมาใช้ตัวนี้ค่ะ จะเป็นตัว Fit Me นะคะ เบอร์ 128 นะคะ แล้วก็เราจะมาใช้คู่กับตัวศรีจันทร์นะคะ SC 10นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีค่อนข้างสำหรับคนผิวขาวนะคะ แล้วก็มาใช้2ตัวนี้นะคะ ก็ทาลงไปเลยค่ะทุกคน ก็ค่อยๆแถบลงไปนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ทาให้ทั่วนะคะ ทั้งบริเวณลำคอด้วย แล้ว ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็ลงแป้งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาใช้ของศรีจันทร์นะคะ แต่อันนี้แนะนำนิดนึงนะคะ เวลาใช้ตัวของศรีจันทร์อันเนี้ย คือพับมันเราซื้อมาเป็นขนาดเล็กนะคะ ก็คือพับอันนี้คือจะพับตรงนี้ค่ะครึ่งหนึ่งนะคะ ก็คือใช้นิ้วสอดเข้าไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆแท็บนะคะ คือตรงนี้คือแป้งมันขาวถูกไหมคะ เราจะใช้แค่เฉพาะตรงโซนตรงนี้เท่านั้นนะคะทุกคน เพื่อที่จะให้ เกลี่ยลงไป นะคะ ก็คือมันจะทำให้หน้าเราดูแบบ ขาวขึ้นนะจ๊ะทุกคน เนี่ยค่ะ คือมันก็สว่างขึ้นนะคะ ก็คือใช้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ค่ะนิดนึง ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็คือเฉพาะจุดเท่านั้นนะคะ ก็คือใช้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นี่ด้วยของ Maybelline นะคะ ตัวนี้จำไม่ได้ละ ก็คืออันนี้ซื้อมานานแล้วนะคะ ก็ใช้เป็นตัว Natural Brown นะคะ ก็คือใช้เป็นสี Natural Brown วันนี้เราจะแต่งเป็นโทนสีชมพูนะคะ เราก็คือจะใช้ประมาณนี้นะคะ เราจะไม่ทาคิ้วหนามากนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคิ้ววันนี้ก็จะประมาณนี้ คือวันนี้จะมาใช้ตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือจะเป็นของ Task นะคะ Trusty Pro to Go ค่ะ ก็คือจะมาใช้เป็นสี Drive นะคะ แล้วก็เป็นตัว Hype นะคะ จะเป็น2ตัวนี้เหมือนเดิม ก็ คือเราชอบมากเลยนะคะ ก็คืออันเนี้ยตอนแรกเราคิดว่าแบบเราเป็นคนผิวสีเข้ม เราคือแบบทาอย่างนี้อันนี้น่าจะไม่ได้แน่นอน แต่พอเราทาลงไปแล้วอะค่ะทุกคน คือมันเข้ากับ สีของเปลือกตาเรามากเลย อันนี้แนะนำเลยนะคะ พาเลตนี้คือซื้อมาคุ้มมาก คือใช้แต่งหน้าได้หลายลุคมากเลยนะคะสำหรับตัวนี้ ก็ทาลงไปเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะทาให้ทั่วตรงใต้ตาล่างเลยนะคะ ตรงนี้ เรียบร้อยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับตาเราก็คือจะใช้แค่2สีนี้เท่านั้นนะคะ สำหรับ Hype เนี่ยคือเราจะใช้เพื่อเพิ่มความสว่างเท่านั้นเองนะคะ ก็คือจะใช้ตรงหัวตา นิดนึง นะคะ เราก็ทาไล่มาตรงข้างบนนี้นิดนึง นะคะ เพื่อเพิ่มให้มันดูสว่างมากขึ้นเท่านั้นเองนะคะทุกคน เท่านี้ค่ะ ก็ จะ สำหรับ รอบดวงตาก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้ มาสคาร่าแล้วก็ที่ดัดขนตาเหมือนเดิม ก็คือจะใช้ตัวนี้นะคะ ก็ แล้วก็จะเป็น Maybelline เหมือนเดิมนะคะ ก็ตัดขนตาแล้วก็ปัดขนตาลงไปเลยนะคะ อ๋อ เดี๋ยวถ้าสมมติว่าใครนะคะอยากจะให้แบบดูลุคมันแบบหน้าคมมากขึ้นนะคะ แบบตาคมมากขึ้น ก็คือสามารถที่จะ ลงเป็น ตัว อายไลเนอร์เพิ่มเติมได้นะคะ ก็คืออายไลเนอร์แบบครีม อันนี้คือของเราใช้เป็นของคลินิกนะคะ คือดีมาก อันนี้ก็คือสามารถที่จะลงไปตรง inner eye อะค่ะนะคะ ดวงตาข้างใน แต่ว่าคืออันนี้จะต้องแบบ ดึงขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แล้วก็ค่อยๆ เนี่ยค่ะ มันจะทำให้แบบมันชัดขึ้นมากเลยค่ะทุกคน ถ้าสำหรับใครที่แบบอยากจะได้แบบ ดวงตาดูแบบชัดขึ้นกลมโตขึ้นนะคะ ก็ดูสิคะเห็นความแตกต่างเลย อันนี้มันจะดูชัดกว่า แต่ว่าเวลาเราหลับตาค่ะ มันจะแบบมองไม่เห็นว่าแบบเอ้ยเราไม่ได้เขียนนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันจะทำให้ดูแบบเฮ้ยตาโต อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออันนี้ก็คือจะใช้เทคนิคการเขียนในข้างในนะคะ เป็น inner eye นะคะ ก็คือ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แต่คือเวลาที่เราเขียนนะคะ เราจะเขียนแค่เฉพาะครึ่งตานะคะ ข้างล่าง แล้วก็ inner eye ข้างในข้างตาบนนะคะ เพราะมันจะทำให้ตาเราดูโตขึ้นค่ะทุกคน คือถ้าแบบลุคแบบสบายๆอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าใครไม่แบบไม่อยากต่อขนตานะคะ แต่ว่าอยากจะทำให้ ตาโตก็คือสามารถใช้วิธีนี้ได้ค่ะทุกคน นะคะ แล้วก็ตัดมาสคาร่าเลยค่ะ นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ก็สำหรับ รอบดวงตาตาขนตาก็เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะมาปัด blush on ในโทนสีชมพูชมพูเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นตัว M3 นะคะ เป็น Sweet Flamenco นะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นสีชมพูเลยนะคะ ลองดูค่ะทุกคน อันนี้รับรองเลยว่าแบบสำหรับใครผิวเข้มนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยสามารถที่จะใช้เทคนิคของน้ำฝนนะคะ ไปลองทดลองใช้ได้นะคะ ไปเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยค่ะทุกคน นะคะ ก็ นะคะแล้วก็คืออันนี้คือ pigment มันค่อนข้างชัดนะคะทุกคนก็คือสามารถที่จะแบบ ค่อยๆแตะๆไปได้นะคะ ก็คือทาลงไปเลย นะคะแบบเบามือนิดหนึ่ง เราชอบทา blush on ให้ทั่วนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าเราทา blush on แบบ เป็นวงกลมอะค่ะทุกคน มันจะทำให้แบบดูสดใสมากขึ้นนะคะก็ ชอบทาตรงนี้ด้วยนิดนึง นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราจะมา ทาไฮไลท์เพื่อจะทำให้หน้าเราดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะใช้เป็นตัวสีชมพูนะคะ เป็นตัว Absolutely Forest นะคะ ตัวนี้นะคะ ของตัวโซอีวานะคะ ก็ลงไปเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ ก็คือเวลาที่แบบออกไปข้างนอกมันจะได้ดู glow glow นะคะทุกคน ก็คือเนี่ยนะคะ ก็จะปัดเฉพาะตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ เรียบร้อยก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ลิปสติกนะคะ เราก็จะมาใช้เป็นตัวนี้ค่ะ ก็คือจะใช้เป็นของคลินิกนะคะ ตัวนี้ดูก่อนนะคะว่าสีอะไร ก็คือจะเป็นตัว Plush Cheese Portal นะคะ จะเป็นตัวเบอร์ 18 นะคะ แล้วก็ใช้เป็นของ Maybelline นะคะ ตัว PK ตัว SPK 23 นะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะก็จะเป็นสีชมพูประมาณนี้ค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็ลุคที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็จะได้ลุคประมาณนี้ค่ะทุกคน สีชมพู เห็นไหมคะ ก็สำหรับใครที่ผิวเข้มนะคะ ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง <laughs> คือจริงๆน้ำฝนเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองผิวเข้ม แล้วก็คือจะแต่งอะไรก็คือรู้สึกกังวลไปหมดเลยนะคะ ก็วันนี้มาพิสูจน์ให้ทุกคนดูนะคะ ว่าสาวผิวเข้มแบบนี้นะคะ สามารถใส่เสื้อสีชมพู แต่งหน้าโทนสีชมพูได้นะคะ ทุกคนลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย